รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
แปลกมากเลยนะคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ตูนทำรายการท่องเที่ยวรายการกินเดินทางไปเกือบทั่วประเทศไทยแล้วนะ แต่ว่ามีที่หนึ่งที่ตูนไม่รู้ทำไมมันเฉียดไปเฉียดมาไม่ได้มาสักทีนะคะ ก็คือที่นี่ที่สงขลาเป็นครั้งแรกของตูน first time in สงขลา วันนี้ตูนมีแผนว่าตูนจะเดินทางท่องเที่ยวแบบผสานเรื่องสุขภาพเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยเฉพาะในย่านเมืองเก่า ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม มีเสน่ห์ของความเป็นเมืองเก่า เมืองโบราณ เป็นย่านการค้าสำคัญในอดีตนะคะ แล้วก็ยังมีหลากหลายวัฒนธรรมให้เราได้สัมผัส การเที่ยวเมืองเก่าสงขลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือการเดิน เพราะฉะนั้นนะคะ ภารกิจของตูนกับรายการ Healthy Journey by BDMS ก็เหมือนเดิมคือการท่องเที่ยวทั่วไทย วันนี้เราอยู่กันที่เมืองเก่าสงขลาแล้วเราจะต่อไปกันที่หาดใหญ่แบบสนุกสนาน สดใส เต็มที่ไม่แพ้ใคร แถมยังได้สุขภาพ เพราะเราจะเริ่มต้นด้วยการเที่ยวเมืองเก่าสงขลาแบบเดินให้ครบ 19,000 แล้วก็กินให้ครบ 10,000 คำไปพร้อมๆกันค่ะ โอ้ เอาเมืองทะเลมี street art รูปเรือประมงด้วยนะคะ แผนในการเดิน 19,000 เรา ฟังดูเหมือนจะทำได้ยาก แต่ว่าถ้าดูจากแผนที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือว่าจากถนนนครนอก นครในที่อยู่ขนานกับทะเลสาบสงขลาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโอทาวสงขลา ก็คือเป็นย่านเมืองเก่าสงขลา ถ้าเดินฝั่งริมติดทะเลเนี่ยเราจะเห็นโคมจีน เห็นร้านที่มีชื่อแบบจีนๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีศาลเจ้าอยู่ 2-3 แห่ง แต่ว่าพอเดินเลยออกไปติดกับถนนรามวิถีเนี่ยก็จะมีความเป็นชุมชนไทยพุทธมีวัด แล้วก็ฝั่งทางด้านบนถนนนครนอกก็จะเป็นโซนของชาวมุสลิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวนตรงนี้ 19,000 ครบแน่นอน เห็นเมนูแล้วอึ้ง ดูทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยมาร้านนี้ต้องกินอะไรนะคะ พี่เขาบอกว่าร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่เนาะต้องกินเมนูที่ signature ของร้านเลยก็คือข้าวสตูหมู แล้วก็ต้องกินหมูกรอบด้วย ยังมีเมนูแนะนำอย่างซาลาเปาแบบลูกใหญ่ ๆ ที่เป็นไส้หมูด้วยนะคะ เอาเป็นว่ามื้อเช้าวันนี้เรากินแบบจีนๆกันไปก่อน เพราะว่าเรายังเหลืออีกหลายมื้อ เดี๋ยวเราจะซอยมื้อเราถี่ๆหน่อยเพราะว่าของกินมันเยอะมาก อาหารบนโต๊ะตูนเนี่ยก็เป็นอาหารที่มีเมนูเด็ดเป็นสตูหมู แต่ว่าเอกลักษณ์ก็คือว่าเราจะต้องกินกับน้ำที่มันข้นๆ แล้วก็จะมีเนื้อหมูเป็นหลักมีเครื่องใน แล้วเวลากินเรากินกับข้าว มันไม่ใช่สตูฝรั่ง เหมือนอาหารจีนพวกน้ำแดงน้ำข้นหวานหวานเค็มๆนะคะ เนื้อมีความเปื่อยหนึบทั้งเนื้อหมูแล้วก็เครื่องในฝ่ามือเดียวไม่พอ ต้องสองฝ่ามือแบบนี้ ตาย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 โอ้ยใส่กุนเชียงด้วย นี่แค่ไส้นะคะทะลุแป้งออกมาเลยล่ะหวานหวานเค็มๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวหลังจากร้านนี้ไปสำรวจย่านเมืองเก่ากัน ขายผัดหมี่เขาตั้งกระทะผัดหมี่อยู่ข้างหน้านะคะ คนรอเต็มเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ขายยังไงคะถ้วยเท่า
อ๋อไม่ได้ขายอันนี้แจกฟรี
ทำไมถึงแจกอ่ะ
เอามาทำลงบุญ
อุ้ยอร่อยจริงด้วย
อร่อยเห็นไหมเห็นไหม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ลูกชายดูประจำเลยชอบดู
ดูคนนี้เหรอเดี๋ยวก่อน
ทุกวันทุกวันเลยอ่ะ
บ้านจงดี ขายขนมทองเอก อันนี้ก็คือเป็นทองเอกเหมือนแบบพวกขนมโบราณขนมมงคลใช่ไหมแต่เวลาเราขายบ้านนี้เราขายใส่
คือถ้าสงขลาเราจะห่อแบบนี้
กระดาษ
เอกลักษณ์ของสงขลา
นุ่มๆ เหนียวเหนียวหนึบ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 อย่างนี้
จะลองหัดห่อไหมเดี๋ยวกำลังจะห่อ
อุ้ยห่อได้ไหมเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ได้
ทำมานานยังคะ
ฉันทำมา40กว่าๆแล้วค่ะเพราะตอนนั้นเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเป็นแม่บ้านพอ ลูกโตขึ้นมาหน่อยก็ข้างบ้านเขาบอกเขาอยากจะกินขนมทองเอกเนี่ยค่ะเลยเขาก็บอกสูตรให้แล้วมาหัดทำหัดทำ
แล้วก็คืออันนี้ก็คือสูตรเดียวกันกับเมื่อ 40 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเอาไว้พี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือสัมปนี
สัมปันนีนี่จริง ๆ คืออะไรคะ
มันคล้ายอาลัวไง
ไม่เหมือนนะแต่ก็ใกล้เคียงนะมันมีกลิ่นกะทินะ
ก็เอาไปทำน้ำหอมด้วยนะกลิ่นกันขนมที่บ้านอ่ะ
ทำน้ำหอมอันนี้เหรอ
ไม่เขามาทำน้ำหอมน้ำหอม
กิน
กลิ่นมัน มาเอากลิ่นจากที่บ้านไป
เอาไปสกัด
ไปสกัดเป็นน้ำหอม
มันเท่มากเลยตรงที่ว่าเราเดินถนนนี้เรารู้ว่านี่คือย่านเมืองเก่ามีของโบราณโบราณเราได้คุยกับคนเก่าแก่แล้วเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่อ่ะนอกจากเขาเปิดพวกคาเฟ่เก๋ๆทำให้เมืองมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วอ่ะเขายังเอาภูมิปัญญาโบราณนะคะไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ให้มันแบบมีความร่วมสมัยให้มันไม่ตายจากกันไปอ่ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ จากโซนที่เป็นจีนๆเดินมาฝั่งทางนี้เรียกบ้านบนเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศของความเป็นชุมชนมุสลิมจะอยู่ใกล้ๆมัสยิดน่ารักอีกแบบนึงแล้วก็อาหารการกินก็หน้าตาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะคะตอนนี้ตุนต้องตามรอยมาจากบ้านจงดีอาอีเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินข้าวมันแกงไก่ร้านบ้านกัปตัน สวัสดีค่ะข้าวมันแกงไก่ปกติชุดหนึ่งคือมีอะไรบ้างคะในชุด
มีน้ำพริก มีมะขาม มีกุ้งหวาน แล้วก็ปลากรอบค่ะ
น้ำพริกมะขามกุ้งหวานปลากรอบงั้นตุ้นเพิ่มไข่ด้วยค่ะเปิดฝามาปุ๊บนะคะคือกลิ่นขึ้นเลยกลิ่นกะทิหอมทั้งกะทิหอมทั้งเครื่องแกง สีสันสวยงามนะคะเวลากินแม่ค้าบอกว่าให้คลุกอย่าไปแยกชิมทีละอย่าง เกิดประสบการณ์ใหม่ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มน้ำแกงมันซึมเข้าไปในออดิบแล้วก็มันทำให้ออดิบเข้มข้น ให้ฟังเสียง ใครมาเที่ยวเมืองเก่าสงขลานะคะแนะนำเลยนะร้านนี้อร่อยจริงๆชื่อร้านขนมหวานบ้านกัปตันเมนูเด็ดก็คือข้าวมันแกงไก่แล้วก็ให้เพิ่มไข่แกงเข้าไปด้วยอยู่ใกล้ๆมัสยิดบ้านบนนะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนะคะตุนก็มีอีกภารกิจหนึ่งหลังจากที่เราเที่ยวเมืองเก่าสงขลาด้วยการเดินตามคำแนะนำของคนท้องถิ่นไปเรื่อยๆแล้วนะต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่หาดใหญ่กันบ้างซึ่งการไปที่หาดใหญ่ครั้งนี้นะคะตุนก็จะไม่เที่ยวแบบไร้ทิศทางเพราะว่าเราจะมีเจ้าถิ่นเป็นไกด์นำทางที่จะพาเราไปเที่ยวหาดใหญ่แบบรู้จักเข้าใจแล้วก็ต้องได้สุขภาพด้วยค่ะ